กว่าจะหามาได้ ตั๊ก ศิริพรออกตัวแทนนุ้ยเชิญยิ้ม ห้ามใครทักมายืมเงินสามีเพราะไม่เคยได้คืน ตั๊ก ศิริพรไม่ทนประกาศเข็ดห้ามทักมายืมเงินนุ้ยเชิญยิ้ม ลั่นรู้ว่าใครยืมไปบ้าง และไม่เคยได้คืน โดยที่เขียนข้อความว่าประกาศประกาศนะจ๊ะใครที่ชอบโทรมายืมเงินเมธายืมแล้วไม่คืนต่อไปนี้ตูประกาศเลยห้ามโทรมายืมอีกนะไม่ว่าใครทั้งนั้นห้ามเลยนะยืมแล้วไม่คืนตูไม่ได้ผลิตแบงก์เองนะตูสองคนทำงานค่ะต้องเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้เงินมาขอยืมกันฟรีๆมันเห็นแก่ตัวไป ไม่กลัวบาปเลยใช่ปะ นี่ตูโมโหนะเพราะหลายครั้งแล้วไม่เคยได้คืนและตูรู้ด้วยว่าใครอย่าให้มีอีกนะไม่งั้นตูจะประจานนี่ผัวขอร้องไม่ให้พูดแต่ตูจะพูดเพราะตูไม่ชอบคนเห็นแก่ตัวคนเอารัดเอาเปรียบคนขี้เกียจผัวไม่ให้พิมพ์แต่กูจะพิมพ์ จะ อยากได้เงินต้องทำงานค่ะทำงานตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่ามักง่ายย้ำตูรู้นะว่ามีใครบ้างอย่าให้ตูพูดนะและอย่าให้มีอีกนะ